ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเวฟร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับผมปี ห้าสาม สตาร์ทมือท่อดำไมฟ้านะครับผมนะครับโชว่าเทคสองแท้ตอนนี้นะครับ คู่หนึ่งก็ เก้าพัน บาทถึง หมื่น บาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ สีสปริงทำมาแบบสีพิเศษนะครับ เป็นสีสปริงสีฟ้าแก้วนะครับ ให้เข้ากับตัวรถ ตัวรถจะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับ สปริงก็เลยทำมาเป็นสีฟ้าแก้วนะครับ
ส่วนท่อดำ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพานะครับมาดูเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ผมเนี่ยกำลังจะปั้นขายอยู่คันหนึ่งที่ผมไปเหมามานะ ที่ผมไปเหมารถมา ราคามันประมาณแสนต้น แต่ผมจะถอดพวกปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็ล้อออกนะครับ แล้วผมก็จะใส่ล้อใส่ปั๊มบนเดิม แล้วก็ปั๊มล่างนิชชินออกไอ้ใส่ปั๊มล่างนิชชินให้นะครับ แล้วก็จะมีโช้คโชว่าแท้ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวรถใหม่มาก นี่นี่นี่พามาดูรถ นี่คันนี้ เดี๋ยวผมมาถอดปั๊มบนกับปั๊มล่างออกนะครับ เพื่อที่ให้ราคามันถูกลงนะครับ จากราคาแสนต้นๆมันก็จะเหลือประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ หกหมื่น กว่าบาทนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รถสภาพที่เลี่ยมแล้วก็สวย พร้อมขับได้เลย ไม่ต้องซื้อรถคันละ สองสามหมื่น มานั่งปั้น เสียเวลาปั้นอีก สามสี่ เดือน เบ็ดเสร็จแล้วจบไปทาง เจ็ดถึงแปดหมื่น แน่นอนนะครับ ถ้าจะได้สภาพแบบนี้นะครับ อย่างคนปั้นรถเขาจะรู้กันดีนะครับ เดี๋ยวผมมาลื้อให้ดูว่าภายในนะ มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะใหม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ อ่ะ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการรื้อภายในนะครับ มาให้ดูกันเลยว่าภายในเราไม่หมกเม็ดนะครับ ผมขายรถราคาค่อนข้างสูงนะครับ นี่ผมแจ้งเอาไว้เลยว่าผมขายสูงผมพูดตรงๆนะ สภาพภายในก็จะประมาณนี้สีโครงที่เขาทำมาใหม่นะครับ แต่คันนี้ทำมาจอดนะ อ่ะโครงก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ นี่นะครับ สายฟงสายไฟก็เบิกนะครับ ไม่ได้เบิกก็คือสายไฟใดนะครับ อันนี้สายไฟใดก็เป็นของเก่านะครับ พวกไฟมงไฟเมอะไรก็เบิกนะครับ แข้งยิงทรายนี่นะครับ แข้งยิงทรายนะครับ ยิงทรายกลาง แข้งกลางยิงทราย เสื้อฝายิงทรายนะครับ แล้วก็แข้งทำสีใหม่ นี่สวยๆเงาเงาเห็นปะเงาเงาเนี่ยสภาพนี้ราคาเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยนะครับ ซื้อของใส่อย่างเดียว แต่ส่วนปั๊มบนปั๊มล่างเนี่ยคือผมจะแกะออกนะ ใครจะสนใจก็ผมขายนะครับ ปั๊มบนอิตาลีกับปั๊มล่างด้วง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะผมก็จะขายประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อก็จะเป็นท่อดำนะครับ ท่อดำเบิกใหม่นะครับ ท่อดำเบิกใหม่ ท่อเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยอยู่ราคาตอนนี้นะ ที่เบิกศูนย์ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่อดำเนี่ยคือเขาเบิกมาใหม่เลยนะครับ แล้วสตรงสเตย์ก็เบิกมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น U-Box อันนี้ก็เบิกใหม่นะครับ U-Box ก็ใบหนึ่งหกร้อยกว่าบาทนะครับผม รายละเอียดเบิกนี่มาดูไมล์เรือนไมล์แท้นะครับ เรือนไมล์แท้ไมล์ฟ้า เรือนไมล์แท้ไมล์ฟ้าเบิกใหม่นะครับ ไมล์นะครับ ราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เรือนไมล์ฟ้าก็เบิกใหม่ แต่รถวิ่งไป หกร้อยกว่าโลเท่านั้นนะครับ ที่ทำมานะครับ ดูรายละเอียดเป็นไง สวิตช์ไฟพวกนี้เบิกทั้งหมดนะครับ พวกสวิตช์ฟงสวิตช์ไฟนะครับ เบิกใหม่หมดนะครับ ประมาณนี้เลย นี่เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่อง อ่ะ นนท์เหยียบไปหน่อย ให้เขาดูเครื่องหน่อย สตาร์ทเงียบๆนะครับสตาร์ทนิ่มๆนะครับเดี๋ยวลองเสียงเบิ้ลนะ โอ้โหเสียงดีมากนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ฟังใกล้ๆนะเพื่อนๆนะใกล้ๆ เป็นไง ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆนิ่มๆนะครับภายในเปลี่ยนใหม่นะไม่ว่าจะเป็นผ้าคงผ้าคลัตช์รายละเอียดต่างๆนะครับลูกทรงลูกสูบก็จะเป็นเดิมนะครับเปลี่ยนลูกสูบอะไรใหม่นะครับ เงียบแล้ว ไม่อยากจะพูดเยอะ มาดูรถตัวจริงนะครับแล้วก็ถังน้ำมันหัวฉีดนะครับเบิกนี่ถังน้ำมันตอนนี้ราคาพันกว่าบาทแล้วนะครับเพราะว่าของมันติด back order ราคามันก็เลยสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายตรงนี้ก็เบิกใหม่นะครับไฟท้ายบังลมตรงนี้ก็เบิกใหม่นะครับยูบ็อกอะไรใหม่นะครับโชว่าแท้นะครับโชว่ากระป๋องยาวแท้นะครับสปริงสีฟ้าแก้วนะครับสปริงนี่คือทำให้เข้ากับสีรถนะครับทำให้เข้ากับสีรถก็คือจะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับนี่สปริงฟ้าแก้วนะครับรายละเอียดอื่นๆก็คือ จบหมดเรียบร้อยแล้ว ผมจะขายคันนี้นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับส่วนล้ออันนี้ล้อผมเบิกใหม่นะนี่ให้ช่างขึ้นอยู่นะครับอันนี้เป็นล้อเบิกใหม่นะครับล้อเบิกใหม่ซิ่งรถเบิกใหม่นะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับผมตอนนี้กำลังให้ช่างขึ้นอยู่นะครับล้อเบิกใหม่ซี่เบิกใหม่ดุมเป็นงานสีนะทวนนี่นะครับขึ้นมาเงาเงาเลยนะครับนี่ไหนหมุนให้ดูหน่อยอันนี้ก็คือยังไม่ได้ตั้งนะดูดูความเงาของซี่ลวดเงาแวบซี่อ่ะดูดงดูดุมดูซี่ลวดเป็นไงเงาเงาก็คือผมใช้ของนะครับใช้ของดีๆทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ว่าเอาของนั้นมาใช้แล้วก็นี่ปั๊มที่ผมเบิก อันนี้เป็นอันนี้ใส่ยางอยู่อันนี้ใส่ยางอยู่นะครับใส่ยางอยู่แล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มปั๊ม ปั๊มล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวปั๊มบนผมจะเบิกใส่ปั๊มร้อยสิบนะครับเพื่อนๆแล้วก็หน้ากากหน้าที่มันปาดมาผมก็อ่าจะเปลี่ยนเบิกหน้ากากหน้าให้ใหม่ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมแกะก่อน โอ้แกะยากจัง นี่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 ปั๊มเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้จะเป็นปั๊มนิชชินนะครับเบิกใหม่ นี่ นี่ก็คือเป็นปั๊มนิชชินแท้เบิกนะครับ ก็จะมาใส่คันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นปั๊มนิชชินแท้เบิกตัวหนึ่งก็อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมก็จะมาใส่คันนี้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ปั๊มนิชชินอยากจะใส่เป็นปักข้างหรือว่าอยากจะใส่เป็นด้วงหรือปั๊มตัวไหนก็แล้วแต่สามารถเพิ่มเงินได้นะครับสั่งที่ร้านได้เลยขึ้นให้ได้เลยหรือว่าอยากจะใส่เป็นอันนี้เป็นปักข้างโลโก้แดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปักข้างโลโก้แดงของใหม่นะครับตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ หกพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้ก็อยู่ หกพันสองร้อย บาทก็สั่งได้นะครับสำหรับปักข้างโลโก้แดงตัวนี้ จะใส่แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคือสั่งได้กันสะบัด O-ring อยากได้เพิ่มก็สั่งได้นะครับปั๊มบนอยากได้เป็นอิตาลีหรือโลโก้ขาวหรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ก็สั่งได้คือสั่งได้หมดราคาเราก็จะเพิ่มตามของคือร้านผมก็รับจากสภาพนะครับแล้วก็รับซื้อรถมือสองสภาพสวยๆนะครับมีรถมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือผมมาซื้อแล้วที่ผมอ่ะชอบซื้อรถมีอะไรอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ สภาพรถเนี่ยคือเขาทำมาจบแล้ว ถ้าเขาใส่อะไรแต่สภาพมันไม่จบเขาก็ไม่ทำกันนะครับเพื่อนๆเขาก็จะทำสภาพให้มันจบด้วยอะไรด้วย พอเราซื้อรถมาแล้วเนี่ยผมแกะอะไรออกใช่ไหมครับ ก็จะเหลือตัวรถเปล่า พอเหลือตัวรถเปล่าเนี่ยเพื่อนๆอ่ะจะได้รถราคาที่ไม่แพง แล้วก็รถใหม่ ไม่เหมือนกับเราไปซื้อรถสภาพแบบว่า สองสามหมื่นนะที่ผมเคยเกริ่นไว้ตลอดทุกคลิปนะ แล้วเรามาทำสภาพเนี่ยเจ็บเยอะ ผมอ่าปี ห้าสาม สตาร์ทมือหัวฉีด ผมตีเลขกลมๆนะ สามหมื่น บาทนะครับ จริงๆเนี่ยราคามันต้องมี สามหมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับ ปี ห้าสาม หรือ ห้าสี่ ท่อดำไฟฟ้าสตาร์ทมือนะครับ ผมตีคร่าวๆเนี่ยกลมๆเลย สามหมื่น สามหมื่น นะ จัดสภาพนะครับ ก็คือเบิกชุดสีติ๊กเกอร์ชิ้นดำเรือนไม้ท่อรายละเอียดจุกจิกอื่นๆเลยนะ ไฟหน้าไฟท้ายชุดข้างล่าง ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ก็เป็น ห้าหมื่น แล้วใช่ไหมครับ ห้าหมื่น เรามาโดนซื้อล้อ ซื้อซี่รั่ว ซื้อยางนะครับ ขึ้นลงขึ้นล้อ ผมตีกลมๆอีกประมาณ หกพัน เป็นเท่าไหร่แล้ววะ สามหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นหกพัน บาท ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับเพื่อนๆ ไล่น็อตเลดอีก น็อตเลดทั้งคันเนี่ย มันต้องมีหมื่นกว่า แต่ผมตีกลมๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือทั้งคันเลยนะครับ ภายนอกอะไรเงี้ย ก็เป็นเท่าไหร่แล้ว หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ หกหมื่นหกพัน บาท ทีนี้มาซื้อโชว่านะครับ โชว่ากับป๋องยาวอีก แปดพัน บาทนะครับ อีก แปดพัน บาทนะครับ ก็เป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทแล้วนะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนี่ลูกเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้ขับนะครับ เครื่องยนต์ดีหรือเปล่านะครับ คงคลัตช์ลูกสูบอะไรดีหรือเปล่า รถวิ่งมากี่โลอะไรอย่างนี้นะครับ ตีทำเครื่องอ่ะฟิตเครื่องใหม่อีก ห้าพัน นะครับ เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนคลัตช์ คลัตช์กงคลัตช์ก้อน จุกจิกอย่างเงี้ยนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่อง คลัตช์สามก้อนอะไรเงี้ย อีก ห้าพัน บาท ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วเพื่อนๆได้ขับรถเลย ไม่ต้องมานั่งรอปั้น ไม่ต้องมาเสียค่าแรงช่างอีกนะครับ เบ็ดเสร็จปลายทางจบ แปดหมื่น กว่าอยู่แล้วนะครับ แต่จากสภาพ สองหมื่น เนี่ยยังไงก็เกินนะครับ แค่ซื้อท่อนะครับ ซื้อเรือนไมล์นะครับ สองอย่างนี้ก็ล่อไป เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับ ยังไม่รวมชุดสีติ๊กเกอร์ชิ้นดำอีก อีก หกพัน นะครับ เป็นเท่าไหร่ละ หมื่นสามพัน แล้วนะ หมื่นสามพัน หมายต้องมาโดนถังน้ำมัน ดุมหน้าหลังนะครับ สวงสวิงอาร์ม อะไรอย่างนี้จุกจิกอีกนะครับ ราคามันไปไกลมากนะครับ สำหรับคนที่ปั้นรถเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับว่ามันแพงแค่ไหนนะครับ ส่วนพวกงานทำสีก็จะเป็นงานสีณทวนนะครับ ณทวนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นตำนานเลยนะครับ สุดยอดนะครับสำหรับณทวนนะครับ ก็ทำสีได้สวยมากนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนเมื่อกี้ เจ็ดหมื่น กว่าบาทใช่ไหม เพื่อนๆต้องมาโดนไอ้นี่อีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน ต้องมาโดนสายถักหน้าอีก สายถักหน้าอีก สามพัน เพราะว่าอันนี้เป็นหัวบนแท้หัวล่างแท้ แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นสองพัน มาซื้อจานอีก สองพัน อัดตี สองพัน กลมๆพอ แปดหมื่นสี่พัน โอ้โหราคานี่มันไปไกลมากแต่กลับจบคันนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่ต้องทำอะไรเลยได้ขับเลย อ่าลบ หกหมื่นเจ็ดพัน ให้ทีว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ หายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆเอา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทมาซื้อปั๊มบนอิตาลีก็ได้มาซื้อปั๊มล่างด้วงก็ยังได้เลยนะครับก็สวยเลยนะครับสภาพอย่างนี้ราคาอย่างนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน ไม่แพงนะครับอันนี้ก็คือเป็นล้อหน้านะครับอันนี้เป็นล้อหน้าที่เพิ่งจะขึ้นเสร็จเอ๊ะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อหมากรุกนะครับอันนี้เป็นงานตัวเหมือนเลยนะครับก็ขึ้นให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะมาประกอบใส่คันนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยผมใช้เป็นของดีหมดซี่ลวดเป็นชุบเงาหมดนะครับลองดูนะครับเผื่อใครพอมีงบนิดหน่อยนะครับมีงบเพิ่มมานิดนิดหน่อยก็ไม่อยากจะปั้นก็จบคันนี้ได้แต่ส่วนใครที่ยังไม่มีงบเราค่อยๆเก็บค่อยๆปั้นได้ครับเราไม่ต้องรีบซื้อวันนี้พรุ่งนี้เสร็จนะครับค่อยๆปั้นทยอยจ่ายได้นะครับเราก็ค่อยๆเก็บวันนี้ซื้อน็อตชุดสีวันนี้ซื้อน็อตแข้งวันนี้เบิกไฟหน้าวันนี้เบิกไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำเป็น story ได้แต่ใครใจร้อนไม่อยากจะรอ ผมแนะนำคันนี้ครับคันนี้จบแน่นอนเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูว่าตอนจบจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูพวกอ่ะรายละเอียดข้างในก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
You know.
นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับพิมพ์นิยมนะครับผมปีห้าสามสตาร์ทมือท่อดำไม้ฟ้านะครับผมคันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยป้ายทะเบียนสวยอีกต่างหากนะครับเลขเก้าเก้าหนึ่งนะครับอ่ะรายละเอียดคันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับชุดสีสติกเกอร์ชิ้นดำอะไรเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับเรือนไม้แท้เบิกใหม่นะครับเครื่องยนต์ฟิตใหม่นะครับวิ่งไปคันนี้วิ่งไปประมาณหกร้อยกว่าโลเท่านั้นนะเพื่อนๆนะที่ทำใหม่นะครับหกร้อยสี่สิบเก้าโลเท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ฟิตใหม่นะครับลูกสูบนะครับเป็นลูกสูบเดิมเพิ่มไซส์นะครับผมผ้าคงผ้าคลัตช์รายละเอียดอื่นๆเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับผมรถขี่นุ่มมากเงียบมากเหมาะสำหรับเอาไปใช้งานคันนี้นะครับผมราคา หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเพื่อนๆก็จะได้นี่โชว่าเทคสองแท้นะครับโชว่าเทคสองแท้ตอนนี้นะครับคู่หนึ่งก็ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วแต่สภาพนะครับสีสปริงทำมาแบบสีพิเศษนะครับเป็นสีสปริงสีฟ้าแก้วนะครับให้เข้ากับตัวรถตัวรถจะเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับสปริงก็เลยทำมาเป็นสีฟ้าแก้วนะครับส่วนท่อดำนะครับท่อดำแท้นี้เบิกใหม่นะครับ สี่พั พันสามร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ก็เบิกใหม่มาเรียบร้อยนะครับโครงแข้งนะครับทำสีใหม่เรียบร้อยนี่นะครับแข้งสีใหม่เงาวาร์ปเลยนะครับชุดสีใหม่กิฟนะครับผมรายละเอียดอื่นๆเบิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกใต้เบาะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูใต้เบาะที่ผมให้ดูไปแล้วเบื้องต้นนี่นะครับผมถังน้ำมงถังน้ำมันใหม่หมดนะครับนี่เล่มเอกสารครบนะครับโอนลงโอนลอยเรียบร้อยนะครับภาษีพรบไม่ขาดต่อเล่มเขียวมีให้ครบนะครับยูบ็อกเบิกถังน้ำมันเบิกนะครับรายละเอียดอื่นๆเบิกจับหลังทำสีหน้าทวนนะครับผมแล้วก็พวกสวิงอาร์มดุมหน้าหลังนะครับฝาดำก็จะเป็นงานสีหน้าทวนทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสีบอลเกตนะครับสวยงามมากนะครับผมพักเท้าก็จะเป็นพักเท้า ซูเปอร์โฟนะครับผมลั่นๆนะครับ อ่ะมาดูส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนรายละเอียดพวกนี้นะครับผมไฟหน้านะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับปั๊มบนจะเป็นปั๊มเดิมเวฟร้อยสิบไอนะครับใส่กับปั๊มนิชชินมันจะนุ่มมากนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือแนะนำนะครับใช้ดีมากจะนุ่มหนึบ นะครับผมมาส่วนอันล่างนะครับอันล่างนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มนิชชินแท้เบิกนะครับตัวนึงก็อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมาพร้อมสายเอิญนะครับหัวเอิญเก้าสิบแท้นะครับพร้อมสายเอิญนะครับแท้แล้วก็มีตัวจับสายให้ด้วยนะครับเป็นมิเนียมนะครับส่วนจานก็จะเป็นจานมิลแฟคทอรี่แท้นะครับ มิลแฟคทอรี่ไทยแลนด์แท้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นล้อหมักลุกนะครับล้อทรง A หมักลุก สิบเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับอันนี้ก็เป็นของเบิกใหม่นะครับซีลวดก็เบิกใหม่ชุบเงานะครับรายละเอียดอื่นๆก็เก็บมาแล้วนะครับ ตามคลิปเบื้องต้นที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูกันไปนะครับผม คันนี้นะครับใครอยากจบนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซเอาไว้นะครับผมเฟซนี่นะครับอันสำเล่นะครับผมหรือว่าเข้าไปในเพจ Honda Shop ก็ได้นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับ แปด แปด สี่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อนๆวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับไว้มีโอกาสผมจะมาทำคลิปรีวิวรถขายแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.